สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ realme C25y มือถือแบตอึดพร้อมกับกล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล ในราคาเริ่มต้นไม่ถึง 6,000 บาท ส่วนจะมีสเปค แล้วก็จะมีอะไรที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อมือถือรุ่นนี้กันบ้าง เอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปวันนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m o l y Up Let's go ก็เพิ่งเปิดตัวไปนะครับสำหรับเจ้าตัว realme C25y นะครับก็จะเป็นมือถือรุ่นเล็กนะครับจากค่าย realme นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูในด้านของการดีไซน์กันก่อนเลยนะครับในด้านของการดีไซน์ครับฝาหลังตัวนี้นะครับก็จะเป็นดีไซน์คล้ายๆมีขีดๆนะครับเอาง่ายๆก็คล้ายๆกับเจ้าตัว realme 8i อยู่เหมือนกันนะครับฝาหลังเนี่ยก็จะมีปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะครับส่วนกล้องหลังเนี่ยก็จะเรียงตัวกันนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมวางไว้บนฐานตามสไตล์ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับในด้านของสีฝาหลังครับตัวนี้จะมีสีให้เลือกทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับสีแรกเนี่ยก็จะเป็นสี Glacier Blue นะครับส่วนอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี Metal Grey นั่นเองนะครับส่วนในด้านของการดีไซน์หน้าจอครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ Infinity V Display หรือว่าแบบติ่งหยดน้ำนั่นเองนะครับแต่ว่าทาง realme เนี่ยเขาเรียกกันอีกแบบนึงนะครับเขาจะเรียกว่า Mini Drop นั่นเองนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในด้านของสเปคกันดีกว่านะครับแล้วรุ่นนี้ครับก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยจะเป็น HD+ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD นั่นเอง ในด้านของหน้าจอครับผมมองว่า rate ราคานี้เนี่ยเราควรที่จะได้หน้าจอเป็นความละเอียดที่ Full HD Plus แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยให้มาเป็นแค่ HD Plus อยู่ ดังนั้นใครที่อาจจะมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราจะซื้อไปดูสื่อคอนเทนต์เอาไปดูซีรีส์เอาไปดูการ์ตูนอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะไม่เหมาะนะด้วยความที่ความละเอียดนะครับมันไม่ได้เป็น Full HD Plus นะอาจจะไม่จุใจเต็มตาก็ได้นะครับส่วนในด้านของอื่นๆนะครับพอแนวหน้าจอเนี่ยก็ถือว่าปกตินะครับขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้วก็ถือว่าโอเคครับใหญ่ใช้ได้เลยนะครับน้ำหนักตัวเครื่องครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 200 กรัมนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแอบหนักไปนิดนึงนะครับโดยน้ำหนักขนาดนี้นะครับเขาจะต้องมีอะไรแถมมาให้อย่างแน่นอนเลยนะถ้าซิมครับตัวนี้จะเป็นแบบ Triple Slot นะครับสามารถใส่ได้2ซิมการ์ดแล้วก็สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้นั่นเองนะครับในด้านของระบบรักษาความปลอดภัยครับอย่างที่บอกไปว่ารุ่นนี้จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องครับแล้วก็ระบบจดจำใบหน้า ส่วนในด้านของการทำงานครับรุ่นนี้รันมาด้วย Android 11 ครับครอบทำมาด้วย realme UI เวอร์ชัน R นะครับ CPU ตัวนี้เลือกใช้เป็นตัวใหม่เลยนะครับจริงๆก็ยังไม่ใหม่มากนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะอาจจะไม่นิยมใช้กันนะครับนั่นก็คือ Unisoc T610 Octa Core เขาความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1.8 GHz ครับ GPU เลือกใช้เป็น Mali G52 ถ้าถามว่าประสิทธิภาพของ CPU ตัวนี้เป็นยังไงนะครับก็บอกได้เลยว่าสามารถใช้งานทั่วไปได้นะครับเล่นสื่อโซเชียลดูมัลติมีเดียเล่นเกมได้นะครับเล็กน้อย แต่ส่วนตัวผมมองว่าใน rate ราคานี้เนี่ยอาจจะยัด MediaTek ตัวท็อปๆมาเลยก็ได้นะครับอาจจะเป็นพวก G80 G85 G90 อะไรอย่างเงี้ยครับสามารถยัดมาได้นะแต่ว่าตัวนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว Unisoc เนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าแย่จนเกินไปนะครับมันก็สามารถใช้งานทั่วๆไปได้แหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้คุ้มค่าที่สุดใน rate ราคานี้นะครับโอเค มาดูในด้านของเรื่องกล้องกันบ้างครับโดยรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ตัว main หลักครับจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลครับรูรับแสงที่ f 1.8 เป็นกล้องเลนส์วายมุมเลือกเลนส์ macro ครับ 2 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังได้ที่ 1080p 30 frame rate ส่วนในด้านของกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.0 เป็นกล้องเลนส์วายสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 720p 30 frame rate เท่านั้นเองนะครับมาพูดถึงในด้านของเรื่องกล้องครับด้วยความ skin tone อะไรต่างๆเนี่ย realme เขามาตรฐานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ความละเอียดเนี่ย 50 ล้านพิกเซลก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวใครที่ชอบถ่ายรูปหรือว่าเน้นความละเอียดของภาพเนี่ยตัวนี้ถือว่าเหมาะมากๆนะครับส่วนเลนส์ที่เพิ่มเข้ามาครับก็จะเป็นเลนส์ macro นะครับก็จะเป็นเลนส์เอาไว้ถ่ายระยะใกล้ๆนะครับแล้วก็เลนส์ depth sensor เนี่ยเอาไว้ถ่ายหน้าชัดหลังละลายนั่นเองส่วนในด้านของกล้องหน้าครับตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ8ล้านพิกเซลใน rate ราคานี้ก็ถือว่า basic นะครับ standard ทั่วไปแต่ว่าในด้านของการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าครับผมว่า 720p เนี่ยมันอาจจะดูน้อยไปนิดนึงซึ่งจริงๆนะครับ rate ราคานี้เนี่ยเราควรที่จะได้ 1080p 30 frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะฮะใครที่ชอบถ่ายวิดีโอแบบเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้อาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่มาดูในด้านของการรองรับอื่นๆกันบ้างครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะรองรับเครือข่ายเป็น LTE นะครับหรือว่า 4G ปกตินั่นเอง Wi-Fi ยังรองรับเป็นเวอร์ชัน 2.4 กิกอยู่นะครับ Bluetooth เนี่ยเป็นเวอร์ชัน 5.0 ซึ่งเอาจริงนะครับในปี 2021 แล้วนะครับมือถือรุ่นที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะรองรับเครือข่าย Wi-Fi 5 ได้หมดแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้ยังเป็น 2.4 ปกติอยู่นั่นเองดังนั้นในด้านของความเสถียรความเร็วนะครับอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะด้อยกว่ารุ่นอื่นใครที่ใช้งาน Wi-Fi เนี่ยรุ่นนี้อาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ได้นะครับในด้านของพอร์ตการเชื่อมต่ออื่นๆครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้พอร์ตการเชื่อมต่อมาเป็น Micro USB เวอร์ชัน 2.0 นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 เนี่ยยังมีมาให้ตามปกติเลยเอาตรงๆนะครับผมมองว่าในปีนี้เนี่ยจริงๆมือถือราคา 2,000 กว่าบาทเนี่ยเขาก็ให้ USB Type C มาแล้วนะครับแต่ตัวนี้ให้มาเป็นแค่ Micro USB 2.0 นะครับตรงนี้ก็มองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับจริงๆราคามือถือประมาณนี้เนี่ยมันควรที่ได้เป็น Type C แล้วนะครับก็นั่นแหละฮะเขาให้มาเป็น Micro USB ก็ตามนั้นเลยนะครับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์นั่นเองในด้านของแบตเตอรี่ครับทาง realme เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเคลมมาว่าตัวนี้ครับสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับยาวสูงสุดถึง 48 วันเลยแต่ต้องอยู่ในโหมด Standby Mode นะครับก็คือไม่ได้เล่นแบบว่าไม่ได้เล่นมือถือตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็คือเอาง่ายๆก็เปิดเครื่องทิ้งไว้เฉยๆนะครับและรุ่นนี้ครับยังมีโหมด Super Power Saving ด้วยนะครับจะช่วยประหยัดพลังงานแบบสุดๆในกรณีแบตใกล้หมดแล้วแบตเหลือ 5% อะไรอย่างนี้ครับก็จะสามารถใช้ต่อไปได้ยาวๆเลยนะครับประมาณ 59 ชั่วโมงเลยนะในโหมด Standby นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการใช้งานปกติทั่วๆไปเนี่ยจะสามารถใช้งานต่อไปได้ยาวถึง 2.2 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้มือถือแบตอื่นๆสามารถใช้งานได้ทั้งวันแถมแบตเตอรี่เนี่ยสามารถ save ได้นะครับในกรณีที่แบตเหลือน้อยๆเนี่ยตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับโอเคมาดูในด้านของราคากันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว realme C25Y หรือว่า C25Y ตัวนี้เปิดตัวในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็จะมีความจุเดียวเลยนั่นก็คือรุ่น RAM 4 GB ครับ ROM 128 โดยราคาที่เปิดมาครับก็จะอยู่ที่ 999 บาทนั่นเองนะครับ โดยการเปิดตัวช่วงแรกเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะครับ โดยคุณผู้ชมครับสามารถดูรายละเอียดต่างๆ ได้ที่ลิงก์ใต้ description และใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ realme C25y คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ และคุณผู้ชมครับยังสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆ ช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream m o l Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ละกัน